ของกล้องเขานะครับ ก็ให้เราเสียบตัว Type-C ตัวนี้เข้าไปเลยปึ้งนะครับ สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ทุกคนรอคอยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์เข้ามานะครับว่าอยากจะดูว่า iPhone 15 Pro ของเราเนี่ยนะครับจะเชื่อมต่ออุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ นี่เป็นอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับที่ผมมีอยู่ไม่ว่าจะเป็นตัวนี้คือ Hard Disk 2.5 นะครับ เป็นของ Western Seagate เนี่ยครับจะเป็นแบรนด์อะไรก็ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีอยู่ก็เอามาทดสอบได้เหมือนผมเลยนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็น Hard Disk แบบ SSD นะครับเขาเรียกว่าเป็น Portable SSD นั่นเอง หน่วยความเร็วความแรงเนี่ย อันนี้จะมากกว่าตัวอื่นนะครับ ตัวนี้วิ่งประมาณ 3.2 ครับ ตัวนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ3อะครับ นี้จำไม่ได้ต้องขออภัยด้วย แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีทดสอบตัวนี้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นตัว thumb drive นะครับ ที่เป็น Type-C เอาไว้เสียบ iPhone นะครับ แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้ครับ มันจะเป็นตัวที่เสียบตัว thumb drive ในกรณีที่ ไม่สามารถที่จะเสียบตรงอะครับกับตัว iPhone 15 ของเราได้ ก็จะต้องต่อผ่านตัวนี้ครับ ตัว hub ตัวนี้มันก็จะเสียบเป็น Type-C ได้ด้วย แล้วก็เสียบเป็น Type A นะครับ แล้วก็ด้านนี้จะเป็น HDMI อันนี้เอาไว้ต่อออกจอ แต่ว่าคลิปนี้เราจะมาทำให้ดูว่ามันต่ออะไรได้บ้างนะครับ เริ่ม โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เจ้าอุปกรณ์ตัวแรกก็จะเป็น USB นะครับ เป็น Type C นะครับ ย้ำนะครับ เป็น thumb drive แบบ Type C หัวมันจะเป็น Type C เหมือนกันนะครับ ให้เราเสียบเข้าไป ที่ตรงนี้เลยนะครับ เสียบปึ้ง พอเสียบเข้าไปมันจะไม่ได้เหมือน Android นะครับ ที่มีการเด้งหรือว่ามี pop up อะไรนะครับ เสร็จแล้วทีนี้ให้เรากดที่ตัวไฟล์ครับ เป็นไอคอนสีฟ้าๆตัวนี้ครับ ให้เรากดเข้าไป แล้วกด ตรงนี้นะครับ ตรงรูปโฟลเดอร์ตรงนี้ครับเสร็จแล้วมันจะขึ้นโฟลเดอร์ตัวหนึ่งขึ้นมานะครับ อันนี้จะเป็นไดรฟ์ของเรา ให้เรากดเข้าไป นี่ครับ ตัวนี้คือเห็นไฟล์แล้วนะครับ เห็นไฟล์ของตัว thumb drive เจ้าตัวนี้นะครับ เราสามารถกดเข้าไปดูก็ได้ครับ ตัวที่ 2 ครับ จะเป็นตัวนี้ SSD ตัวนี้ความจุ1เทราไบต์ครับ ก็จะเป็นตัว Type C to Type C เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ต่ออะไรให้ดูนะ ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่แบบต่อตรงๆแบบ Type C นี่แหละนะครับ ก็เปิดโฟลเดอร์ไฟล์ขึ้นมาเหมือนเดิมเลย แล้วให้เราเสียบเข้าไปตรงนี้นะครับ ปึ้ง เสียบเข้าไปปุ๊บนะครับอ่ะทุกคนดู เห็นไหมครับ มันขึ้นเป็น My Passport เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเห็นไดรฟ์ของมันแล้วนะครับคำถามในคอมเมนต์นะครับ ที่ถามผมว่าความจุ1เทราไบต์ใช้ได้ไหมนะครับ ตอบตรงนี้เลยนะครับว่าใช้ได้ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปจะเป็นฮาร์ดดิสก์ตัวนี้ครับ เป็นฮาร์ดดิสก์ของ Seagate นะครับ หัวมันก็จะไม่เหมือนตัวอื่นไม่สามารถเสียบ Type C to C ได้ ก็จะเป็นหัวของเขาครับ To Type A นะครับ ทีนี้ตัวนี้ต้องใช้ตัวช่วยครับ ต้องใช้อุปกรณ์ช่วยให้กับเขาก็คือใช้ตัว hub ที่เป็น Type C นะครับ แล้วก็ออกเป็นไม่ว่าจะเป็น Type C Type A หรือว่า HDMI เนี่ยได้หมดเลยนะครับ ผมก็จะทำการทดสอบโดยการเสียบตรงนี้เข้าไปนะครับ อันนี้เราไม่ได้ใช้ไฟเลี้ยงอะไรนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอดูพร้อมๆกันว่า มันสามารถได้หรือเปล่า อันนี้เสียบหับนะครับ เสียบ ปุ๊บ โอเคครับ มาแล้วครับฮาร์ดดิสก์2เทราไบต์ของผม หลังจากที่เสียบเข้าไปแล้วเนี่ย มันก็ขึ้นเป็น HDD 2เทราไบต์สรุปว่าตัวนี้ฮาร์ดดิสก์ต่อตรงได้นะครับ ไม่ต้องใช้ไฟเลี้ยงนะครับ สามารถต่อเข้าไปได้นะครับ อันนี้ iPhone 15 ทำได้แล้ว ต่อฮาร์ดดิสก์โยนไฟล์โยนรูปได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนชิ้นต่อไปจะเป็นเจ้านี่ครับมินิมอลมากๆ ก็จะเป็น thumb drive ปกติใครที่มี thumb drive เก่าอยู่เป็น USB Type ธรรมดา Type A อะครับ ที่เสียบกับคอมพิวเตอร์นะครับ เป็นแบบนี้เลย ลองเสียบดูนะครับ จะเห็นหรือเปล่านะครับ ปึ้ง รอแป๊บหนึ่งนะครับ ให้เขาอ่านสักนิดหนึ่งครับ โอเค Kingston โอเค Kingston ได้แล้วนะครับ ได้แล้ว ไฟล์ Kingston ขึ้นแล้วนะครับ ชิ้นต่อไปครับ ชิ้นนี้เป็นชิ้นไฮไลท์ที่สุดของผมเลยนั่นก็คือกล้องครับ อันนี้เป็นกล้อง Sony นะครับ จะเสียบกับ iPhone 15 Pro ของเรานี่นะครับ นี่ นะครับ ก็จะใช้อุปกรณ์ตัวนี้ เพราะว่าของเขาเนี่ย อุปกรณ์กล้องตัวนี้นะครับ มันอ่าน Type C ได้นั่นเองนะครับ โอเค อันนี้คือพอร์ตของกล้องเขานะครับ ก็ให้เราเสียบตัว Type C ตัวนี้เข้าไปเลยปึ้งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเสียบ iPhone 15 ของเรานะครับ สายกล้องนะครับ ต้องดูไว้เลยนะครับว่า ถ้าใช้งานด่วนๆเนี่ยใช้ได้ไหม ใครที่เอากล้องมาเสียบเอ๊ะไม่เห็นไดนะครับ อย่าลืมนะครับ เปิดตัวกล้องก่อนนะครับ ให้กล้องทำงานก่อนนะ โอเค เห็นกล้องเรียบร้อยครับ อันนี้เป็นไดในตัวของกล้องเขานะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ เป็นไฟล์เครื่องนะครับ มันจะเป็นแยกออกเป็น 2 อย่างคือไฟล์เครื่องกับเมมในเครื่องของกล้องตัวนี้นะครับ ก็เห็นไฟล์เลยแหละ เห็นไฟล์ทั้งคู่เลยนะครับ โอเค เป็นยังไงกันบ้างครับ และนั่นแหละครับ เป็นทั้งหมดอุปกรณ์นะครับ ที่ทุกคนถามถึงว่าถ้าเราจะโอน Data หรือ Transfer ข้อมูลทำได้ไหม ปรากฏว่า iPhone 15 ทำได้ทั้งหมดโดยที่ไม่ต้องมีไฟเลี้ยงนั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้าหากว่าเราอยากได้สายโอน Data จริงๆนะครับ ไม่ต้องซื้อของแท้หรอกนะครับ ให้เราไปเลือก Third Party นะครับ ใน Shopee Lazada มีนะครับ ลองไปใช้ของแบรนด์จีนก็ได้นะครับ ที่เป็นอุปกรณ์การเชื่อมต่อเป็นสายอะไรพวกนี้ แต่ถ้าหากว่าเป็นอุปกรณ์การเก็บของหน่วยความจำเนี่ย แนะนำเป็นของแบรนด์ที่มียี่ห้อดีกว่านะครับ ก็จะช่วยให้เราโอนไฟล์โอน Data ได้ดีขึ้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครมีคำถามอยากให้ต่ออุปกรณ์ไหน อยากเห็นอุปกรณ์ไหนอะไรยังไงอีกใน iPhone 15 Pro นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แต่ก่อนจบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วย แล้วก็เดี๋ยวยังไงเราพบกับคลิปดีๆแบบนี้อีกแน่นอนนะครับ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ